ครับสวัสดีครับวันนี้โครงการส่งเสริมผลิตภาพและสุขภาวะองค์กรในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ เอส เอ็ม อี Happy and Productive Workplace นะครับหรือว่าโครงการ แซบ นะครับซึ่งได้รับความร่วมมือกับสสสนะครับกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับมาอยู่ที่บริษัท Quality Plus นะครับ วันนี้ก็มาเจอกับนักสร้างสุขในสถานประกอบการนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นขอเชิญให้แนะนำตัวแบบผู้นำแซ่บหน่อยครับเชิญเลยครับ
สามสี่
เยี่ยมมากครับเชิญเลยครับอ้าวถามนิดนึงนะครับว่าเป็นไงบ้างครับแบบมีความรู้สึกไงบ้างกับการที่บริษัท Quality Plus นะครับเข้าร่วมกับโครงการแซ่บครับ
ค่ะก็ขอบคุณแล้วก็ยินดีที่ พี่อาจารย์นะคะได้แนะนำสิ่งดีๆให้กับทางเรานะคะเราจะนำสิ่งที่เราได้รับในวันนี้ไปใช้ในองค์กรปรับปรุงทุกๆอย่างเพื่อให้มันมีความสุขและดีขึ้นค่ะ
ครับผม อ่าแล้วอบรมวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะก็ อบรมวันนี้ก็ได้ความรู้กลับบ้านเยอะเลยค่ะแล้วก็เราจะได้นำความรู้ที่ได้วันเนี้ยไปเอ่อบอกต่อกับเพื่อนๆร่วมงานค่ะ
มีอันไหนเพิ่มอีกไหมครับ
ก็อบรมวันนี้นะคะก็มีความสุขมากเลยค่ะอืมสนุกแล้วก็ได้ความรู้ค่ะ จริงๆแล้วคืออาจารย์ก็สอนให้เราได้รู้ว่าความสุขอะค่ะมันอยู่รอบๆตัวเราอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เองอะค่ะ
ครับผมอ่าเราเชื่อไหมครับว่าถ้าคนเรามีความสุขแล้วเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพหรือว่าผลผลิตของเราเนี่ยมันดีมากขึ้นครับมีความเชื่อความคิดเห็นยังไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะก็ก็เชื่ออยู่แล้วค่ะว่าเกิดเรามีความสุขแล้ว ก็คือเหมือนเมื่อเรามีความสุขแล้วอ่ะจะทำให้เราอ่ะมีมีกำลังใจในการทำงานมีเป้าหมายมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราตั้งใจในการทำงานค่ะแล้วก็มองมองคนรอบข้าง อ่าในในแง่บวกแล้วก็ คือพาพาเพื่อนๆขับเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
ครับผม
สำหรับหนูก็คิดเหมือนพี่พลอยว่าความสุขมันอยู่รอบตัวเราค่ะ มันอยู่กับทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะทำงานครอบครัวหรือว่าไปโรงเรียน คนเราอยู่ได้เพราะว่ามีความสุขค่ะ
ครับผมครับก็ ก็อยากจะฝากนะครับว่าเรื่องของความสุขเนี่ยสามารถ คู่กับผลิตภาพหรือ productivity ของบริษัทได้ก็อยากจะให้เราเนี่ยช่วยกันนะครับสร้างความสุขในองค์กรนะครับแล้วก็พัฒนาองค์กรไปอย่างยั่งยืนและต่อเนื่องครับก็ขอขอบคุณนักสร้างสุขทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ